สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับของ deck White Forest นะ ตานี้เริ่มหลังนะครับ มือแรกมี hand trap แค่ใบเดียวนะเป็นอุลาราครับ ก็ ถ้าเกิดจังหวะดีๆก็อาจจะช่วยหยุดได้บ้างครับ แต่ว่าพอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ย เรามีของค่อนข้างครบครับ มีเป็นสเตล่าใช่ไหมคู่กับทอยโซเยอร์ครับ สมมติว่าคู่นี้เล่นไม่สำเร็จครับ เรายังมีคู่ที่เป็นเอลเซเต้ครับ เล่นคู่กับเวทซ้ำไปไม้2ได้นะ ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับก็เซตหนึ่งครับก็แปลกๆนะสมัยนี้มันก็มีคนแบบชอบใส่ดาการมาใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้ deck มันค่อนข้าง brick ครับโอกาสที่ brick มันก็พอมีครับเพราะงั้นก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะใส่เลยมาทรงนี้ตัวนี้เขาเซตหนึ่งใบครับแล้วผ่านเลยครับก็คือถ้าเกิดเป็นอิมเปอร์ก็อาจจะซวยหน่อยหรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกฟัดเกตเนี่ยอาจจะซวยหนักเลยนะตรงนี้เข้า turn เราครับ ตัวเลย โคตรโจแม็กซีนะยังดีครับที่เขาไม่ได้เล่นนะถ้าเกิดเขาเล่นปุ๊บแล้วโจแม็กซีมานี่โคตรเจ็บใจนะตรงนี้เข้า turn บ้างครับเดี๋ยวเรา run ไปตาม combo ครับง่ายๆนะเซตเป็นทอยโซเยอร์ครับแล้วก็ลงเป็นสเตล่า เป็นท่าปกตินะถ้าเกิดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราค่อยได้เป็นท่า2ขึ้นมา ส่งทอยโซเยอร์ครับสเปรย์เป็นซิวี่ แล้วก็ซิวี่ครับ ก็ chain หนึ่งนะซิวี่ search ครับแล้วก็ทอยโซเยอร์เอาแปะก็ซิวี่จะได้ไม่โดนอุลาลานะ ตรงนี้ก็ไปต่อเลย รีโซครับ ทอยโซเยอร์ขึ้นมาแล้วก็ซิวี่ search เป็นเทลส์นะครับ แล้วก็ทอยโซเยอร์เอาทอยบ็อกมาเซต แล้วก็ทอยโซเยอร์ครับเอาทอยบ็อกขึ้นมือ แล้วก็ใช้เป็นเทลครับ search เลยตรงนี้ครับก็ตาม combo มาแล้ว search เป็นเอลเซเต้ครับแต่ตรงนี้ครับมันจะเป็นต้องใช้นะเพื่อทำให้มีเวทครับเพราะงั้นเรา search เป็นสเตล่ามาก็ได้ครับเผื่อพลาดพลั้งครับตาหน้าจะได้มีตัวไว้เล่นนะ แล้วก็ไปต่อครับ synchro เป็นมัดดี้มัดดากอนนะครับเดี๋ยวขึ้นเป็นดากันก่อนเลย โอเคครับฟิวชั่น ออกเป็นอัลเบียน แล้วก็อัลเบียนครับจากฟิวชั่นเลย ทีนี้เราก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเขามีเป็น นิบิลูขึ้นมาเนี่ยเราก็มีมือไว้คอย negate นะเอาไว้โยนแบบโยนเป็นสเตล่าก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราเล่นมาประมาณนึงครับเพราะงั้นไม่น่าพลาด เสร็จปุ๊บไปต่อครับแปะเป็นทอยบ็อกเลย เอฟเฟกครับเอา2ใบแปะเป็นรถถังกับโซเยอร์ แล้วก็เอฟเฟกของเอลเซเต้ครับส่งรถถังนะเพราะว่าโซเยอร์ใช้เอฟเฟกไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วส่งเลยสเปรย์ สเปรย์เสร็จปุ๊บก็ search ครับ search เป็นลูเซียครับลูเซียเดี๋ยวโดดไปช่วยเล่นต่อได้ แล้วก็รถถังครับ โดนส่งลงหลุมครับจากแถวหลังนะสเปรย์ตัวเองขึ้นมาแล้วก็กดเทคครับที่ว่าจะสเปรย์จากมือแล้วถ้าเกิดมีทอยบ็อกสเปรย์จากหลุมได้ กดเทคเลยสเปรย์ครับขึ้นเป็นซีวีนะเพราะซีวีเป็น tuner ครับเราต้องใช้ tuner synchro ครับไปต่อเลย ออกเป็นรีซิล่าครับ แล้วก็เฟกนะส่ง1ใบแล้วก็ search 1ใบ search เป็นกับดักครับไว้เล่นตาหน้า แล้วก็เฟกของลูเซียครับสเปรย์ ตัวนี้ตั้งตีนะครับเพราะว่าฝั่งข้ามเริ่มก่อนใช่แล้วแบบเราได้โอกาสตีครับเราก็ตีนะแต่ว่าน่าเสียดายครับเพราะว่า พลังมันจะเหลื่อมไปนิดนึงนะเพราะว่าทรงนี้มันไม่ได้นะพวกนี้มัน0-0ใช่ไหมล่ะ ใช้เป็นกับดักครับโจฟรีนะก็โจแต่ตัว0-0มาสู้นะ แล้วกับดักครับถูกส่งลงหลุมด้วยการใช้เอฟเฟกต์มอนก็เอามาเซตได้ แล้วก็ chain ต่อครับสเตลล่านะ เห็นพวกเวทกับดักตกหลุมด้วยการใช้เฟกมอนครับสเปรย์ขึ้นมา ก็เป็นเลยครับพลังศูนย์นะ อย่างที่บอกครับพลังมันจะเหลื่อมๆนะ ตีหมดเซตนี่มันก็ปิมๆแหละ กลับมาเซตครับเสร็จปุ๊บ synchro ต่อเลย ออกเป็นเดเบล แล้วก็เดเบลครับ ก็ถ้าเกิด synchro โดยการใช้ Synchro Tuner ก็ได้เก็บเวทหนึ่งใบขึ้นมือ เก็บเป็นเทลครับไปได้ต่อด้านหน้า แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของซีวีนะก็ยัดหนึ่งครับสเปรย์ขึ้นมา resolve เลย อ่ะนี่มันก็ได้เต็มที่ก็เท่านี้นะ เซตนี้เท่าไหร่5,500ใช่6,000 7,000 7,800ครับเขาจะเหลือ200นะ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับ ตรงนี้ครับไม่ชัวร์นะว่าไอ้รีเซล่าเนี่ยเพิ่มพลังทั้งแถวหรือเปล่า monster อ๋อจริงๆถ้าเกิดเหลือตัวนี้ไว้ไม่ได้นะ ต้องเป็นตัว synchro เพราะมันจะเพิ่มแค่ตัวเองฮะเพราะงั้นยังไงพลังก็ไม่ถึงครับ มันจะขาด200นั่นแหละ ไปเถอะเลยครับ แล้วก็ตีเลย อ่ะพอตีได้ปุ๊บทีนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะเรามีดากันใช่ไหมหนึ่งใน gauge มีเป็นอุระแม็กซีแล้วก็เป็นชีนิวครับ แล้วก็จะมีเป็นเซตคู่นี้นะที่แบบสั่งทำเป็นบาลอนมาช่วยใน gauge ได้ แล้วก็มีเป็นไอตัวนี้ชื่ออะไรลืมไปละซิวิล่าใช่ไหมขึ้นมาสั่งความมอนได้ก็เป็นแบบ full combo นะ เสร็จปุ๊บก็ main สองครับ synchro ครับเลยเป็นกระต่าย แล้วก็กระต่ายเลยเอารูปปั้นมาเซตเป็นรูปปั้นไอ้นี่ Angel Statue แล้วก็เซตเป็นชีนิวครับ ตรงนี้เราก็เหลือมือไว้คอร์สเยอะแยะนะ เฮ้ยแฟครับตรงนี้ครับบอร์ดได้เปรียบแล้วนะ แล้วก็เพื่อความได้เปรียบที่มากขึ้นครับ เรามีแม็กซี่ครับ เราปาอัพไปเลยนะ ติดก็ได้ติดก็ดีไม่ติดก็ช่างหัวมัน ตัวนี้อีฝ่ายใช้เป็นโปโลครับ ไอ้นี่ เซตนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไม่รู้มันกำลังคิดหรือมันอะไรสักอย่างนะ ใส่กันเยอะมากครับ ซึ่งเซตเนี้ยครับจากที่เคยเล่นเป็นบูไอกับบัตเตอร์เบเดอร์เมื่อนานมาแล้วครับ ไอเซตเนี้ยโคตร brick เลยนะ เล่นยากมากๆ โอกาสน้อยมากที่จะเล่นสำเร็จ โม่สองใบครับ แล้วก็สเปรย์มังกรนะ ตัวนี้เราก็กันเขาเล่นต่อครับ เพราะงั้นเราก็เอาเป็น Angel Statue ครับ สเปรย์ขึ้นมาเลย ดีโซครับ ไอ้ก็ synchro ไม่ synchro สิมันสเปรย์ใช่ไหม โม่สองใบครับแล้วสเปรย์ครับ สเปรย์ปุ๊บไอคนนี้บอกว่าจะเปลี่ยน monster ทุกตัวของฝั่งข้ามให้เป็นมังกรครับ แล้วก็ไอตัว Blaster Blader ตัวฟิวชั่นนะมันจะ negate effect ของพวกมังกรแล้วก็เปลี่ยนตั้งการอะไรพวกนี้นะ เพราะงั้นเราทำตัวรอไว้แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าเขาจะฟิวชั่นเนี่ยเราก็มีดากันใช่ไหม negate ได้หรือว่าถ้าเกิดมันเป็น จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันเป็น contact fusion หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็น contact fusion อ่ะเราก็ใช้เป็น Angel Statue ครับ negate ได้อยู่ดีนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ครับเดี๋ยวเราใช้เป็นเดเบลใช่ชุบเป็นฟอร์มูล่าครับแล้วก็ตั้งบาลอนเอาไว้ย้ำอีกทีหนึงเพื่อความมั่นใจ ตัวนี้เอฟเฟกของ Buster Dragon ครับจะชุบหนึ่งตัวในหลุมนะชุบ Blaster Blade ใช่เรามีชี้นิ้วครับชี้ทิ้งไปเลย จะได้ไม่วุ่นวาย แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของโอโลกนะ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม ถ้า turn นี้ครับ Destruction Source Card ก็คือไอ้พวกไอ้นี่ติดชื่อไหม ไม่ติดครับก็คือพวก Blaster Blade ครับมันจะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกการ์ดนะ แต่ว่ามังกรนี่ไม่เกี่ยวด้วย ตัวนี้ฝ่ายเล่นการ์ดครับเรากดเทคเดเบลเลย ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็สเปรย์จูเนอร์ synchro ดิโซครับ ที่เอาไปฟอร์มูล่าครับเดี๋ยวเรา synchro คู่นี้ขึ้นบารอนนะเราจะมีเป็น2ในเกตครับแล้วก็มีนุ่ยนั่นไว้ได้อีกเยอะแยะ ชี้ที่ไปเลย เสร็จปุ๊บไปต่อครับแล้วก็เอฟเฟกของพวกเว่ครับถูกที่ลงหลุมเอามันมาเซตได้ครับแล้วก็สเตล่าสเปรย์ขึ้นมา ตีโซ่ครับเรียบร้อย ก็อย่างว่าครับ engine เนี้ย brick สุดๆนะเพราะมันต้องใส่แบบ ที่เขาว่ากันครับว่า engine ที่เป็นดากันนะมันลก deck ใช่ไหมไอ engine set เนี้ยลก deck ยิ่งกว่านะแล้วดีไม่ดีครับลามไปลกถึงไอตา deck เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ ตั้งใจเล่นฟิวชั่นนะดูนะเพราะว่าใส่เป็นพวกพีดีแพนด้วยพีดีแพนมันก็เอาไว้เล่นเป็นพวกตัวงูใช่แล้วก็เรียกดากันแบบตั้งใจเรียกดากันแบบสุดริมทิ่มประตูไปนะแล้วก็ main deck ครับใบแรกเป็นแบ็กเมย์ครับกับเลดไอนะไอ้นี่แค่นี้ก็ brick กันนะแล้วก็ต้องเป็น engine ที่เป็นพวกเลดไอครับกับพวกเดทักชั่นซอสอะไอเซตเนี่ย brick ทั้ง deck เลยนะก็คือ เล่นยากมากๆไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณไหนเลย เมเชโซครับแม็กซี่แล้วก็เป็นมังกรนะซาลานเดอร์ครับลอนไฟบัสซัมครับแล้วก็เป็นพีดีแพนนะพีดีแพนงูคู่นี้มาเล่นด้วยกันนะมันจะ ทำอะไรทำให้เรียกงูได้มันแบบโมฟิวชั่นแล้วก็สเปรย์ที่อยากจะไม่ได้ละมาว่าไงนะถ้าไม่ normal หรือสเปรย์ครับสามารถส่ง monster 1ตัวจากมือหรือหลุมสเปรย์พีดีแพน1ตัวจาก deck ซึ่งก็คือไอคนนี้ถ้ามันถูกสเปรย์ด้วยเอฟเฟกของพีดีแพนครับสามารถ search Polymerization หรือว่าฟิวชั่นครับก็คือ search พวกฟิวชั่นขึ้นมือก็คือ search พวก ไอพวกนี้ขึ้นมาเล่นได้นะอาจจะเป็นอันนี้ก็เล่นได้นะเป็นพวกฟิวชั่นของพวกอาร์เซคี อุลาร่า3ครับแล้วก็อาร์เซคีตัวใหม่นะ เลดไอครับ บัสเตอร์เบด Illusion of Chaos แล้วก็ Preparation ครับ1ใบเลดไอฟิวชั่นครับมีเป็นฟิวชั่นเรียกควินเต็ตนะไอ้นี่ฟิวชั่นเป็นจอมเวทใช่ไหมน่าจะเรียกดากันได้ด้วยเนาะ พัดเก่าครับ ฟิวชั่นอาร์เมนแล้วก็เป็นฟิวชั่นของอาร์เซคีเฟมซอสลีมครับ โซเซอร์แวน แล้วก็ไฟติ้งเฟมซอสแล้วก็พวกเซตของไอเนี่ยครับ บัสเบดนะไอเนี่ยครับเซตเนี่ยโคตร brick นะที่บอกแล้วก็อิมเปอร์ครับแล้วก็นู่นนี่นั่นนะไม่ได้มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ เอ็กต้าก็พวกตัวฟิวชั่นนะแล้วก็ตัวที่อยากจะเล่นนะฮิตสุดๆนะตรงนี้ใครๆก็อยากจะเล่น ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรครับก็เป็นตัวปกตินะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้ก็เริ่มหลังครับทอยเหรียญแพ้รัวๆนะวันนี้แล้วก็มือครับมือนี่สุดยอดนะ hand trap เกือบทุกหน้านะถ้าเกิดเปลี่ยนนี่เป็นแม็กซี่นะป่านนี้ก็ครบทุกแบบเลย ปัญหาคือตรงนี้เราจะต้องจั่วตัวเริ่มครับแต่ว่าตัวเริ่ม deck เนี่ยค่อนข้างเยอะนะมีทั้งเอลเซเต้ใช่ไหมมีแผนที่ที่ใส่มา3ครับแล้วก็สเตลล่าแล้วก็เป็นซิวี่ครับประมาณเท่าไหร่3 6 9 11ใบนะโอกาสมันก็พอมีละมั้งถ้าเกิดจั่วมอนนะก็ดีครับถ้าไม่จั่วมอนก็ ตัวใครตัวมันแล้วกันนะตัวนี้ฝากครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโห deck เดียวกันนะกำลังฮิตสุดๆครับลงเป็นซีวีครับแปลว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะตัวเปิดที่เก่งจริงคือสเตล่าตรงนี้ ซีวีครับจะ search เรามีอูราครับ negate เลยนะเดี๋ยวยุ่งยากครับส่วนอิมเปอร์เนี่ยมันใช้ได้หลายทีใช่เพราะงั้นเก็บไว้ดีกว่าเพราะอิมเปอร์มัน negate ได้หลายช็อตนะ negate ตรงตัว synchro ก็ได้แค่ตัวแรกที่แบบเป็นตัวผู้หญิงอะซิวิล่าใช่ไหมไม่ใช่สิคนนี้ชื่ออะไรนะลืมทุกทีเลย คนนี้ลิเซเลียครับ negate ตรงนี้ก็ได้นะหรือจะเป็น negate ตรงเดเบลที่จะเก็บนู้นนั่นก็ได้หรือจะเก็บไว้ negate สุดท้ายแบบท้ายสุดเลยก็ยังได้นะเพราะงั้นอิมเปอร์ถือไว้แหละดีกว่า negate เลย ดิโซครับ โอ้มีพัดด้วยนะ พัดนี่ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่เขาเลือกที่จะจั่ว2นะก็น่าจะอยากเล่นต่อครับเพราะถ้าเกิดเขาเลือกดูมือปุ๊บเนี่ยทีนี้ก็ อาจจะลำบากนะเพราะเขาน่าจะปรับแบบวิธีเล่นสู้ได้ครับหรือว่าไม่ถ้าเกิดเขาแบบดูมือเราปุ๊บเนี่ยเขาจะยอมแพ้เลยก็ได้นะเพราะมือเราแบบอลังการสุดๆตัวนี้ไปต่อครับใช้เป็นเทลส์นะครับ เซตเลยเป็นเอลเซเต้ แล้วก็เฟกครับ ส่งเวทลงหลุมโอ้ส่งเป็นนี่ครับโอ๊ตนะจริงๆโอ๊ตมัน ต้องเก็บไว้เล่นหรือเปล่าหรือไม่ก็ใช้ไปก่อนเพราะว่าแบบ ไหนๆก็ผสมมาเป็นเซจูเลียนแล้วอะเซจูเลียนมาคือเหมือนเป็น main หลักมากกว่าไอ้พวกเซตพวกนี้หรือว่า ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเซจูเลียนจริงๆน่าจะเก็บไว้ใช้มากกว่านะหรือว่าไม่แน่ครับสามใบที่อาจจะเก่งมากๆก็ได้สเปเซต้า แล้วก็เอฟเฟกของใครเนี่ยลูเซียครับมีเพื่อนสเปรย์ได้ แล้วก็ synchro ครับเป็นมัตติมัตนะ แล้วก็มัตติมัตครับตรงนี้มันจะสั่งฟิวชั่นใช่ไหมตัวนี้เรามีอิมเปอร์ก็จริงครับแต่เราช่างมันนะเพราะว่าเรามีทีเด็ดครับเอาไว้แก้โดยเฉพาะนะดีดีโคครับ ออกเป็นอัลเบียน ทีนี้ครับด้วยความที่ไอ deck พวกเนี้ยมันใส่มาแค่ชุดเซตเดียวอยู่แล้วครับก็เป็นอัลเบียนคู่กับมัตติมัตใช่เพื่อที่จะฟิวชั่นเป็นดากันครับตรงนี้เรามีดีโคครับตัดได้ง่ายๆนะแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทครับเราใช้เป็นอิมเปอร์ไปก่อนนะ negate ปุ๊บถ้าเกิดอิมเปอร์ติดปุ๊บเนี่ยดีดีโคมันยังเอาไว้แก้พวกไอ White Forest ต่อได้ทีหลังครับเพราะงั้นใช้อิมเปอร์ไปก่อนนะ อิมเปอร์ครับใบเลย โอ้ชี้ดาบนะเอาเรื่องสุดๆไม่เป็นไรครับเรานี้เป็นไม้แรกนะไม้สองที่เราเตรียมให้เดี๋ยวมีดีดีโค ใช่เลยครับ โชว์ไปมัตติมัตเนี่ยทิ้งไปเลยเพราะว่าเอาเบียครับเวลาฟิวชั่นอ่ะมันจะรีมูฟมอนสเตอร์จากมือสนามหรือหลุมนะเรารีมูฟทิ้งไปก่อนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็ไม่อยู่ละทีเขาขึ้นเป็นดากันไม่ได้ละทีสบาย ดิโซครับ ทีก็ hand trap เบิ่มๆนะ ใช้กันรัวๆเขาผ่านเลยครับทีนี้เราหยุดเขาได้ก็จริงครับแต่ปัญหาของเราก็ยังไม่ดีขึ้นนะเพราะว่าเราต้องการจั่วใครสักคนมาเล่นต่อได้นะ ก็คืออย่างที่บอกครับโอกาสมันแค่ตั้ง10กว่าใบอะโอกาสมันต้องมีอยู่แล้วแหละ เข้าเธอครับจั่วดีกว่า เรียบร้อยครับจั่วเป็นตัวเก่งนะสเตล่าครับตัวเปิดและตัวนี้ครับด้วยความที่เรามีเป็นชีนิวด้วยโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงเพราะว่าความดีของพวกนี้ครับมันส่งเวทหรือกับดักก็ได้ครับเพราะว่า turn นี้เป็น turn เราจากอิมเปอร์ไม่ได้ใช้แล้วเพราะเดี๋ยวเราส่งอิมเปอร์แล้วก็เล่นต่อยาวๆเซตเป็นอิมเปอร์ครับแล้วก็ลงเป็นสเตล่าเอฟเฟกต์สเตล่าเลยส่งอิมเปอร์ครับสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว อ่ะเรียบร้อยนะตามสูตรเป๊ะๆมีเป็นเวลาครับเรามีชี้นิ้วที่ถือไว้ครับ ชี้สวนไปเลย ทีนี้มืออีกฝ่ายครับก็มีแค่ใบเดียวนะตรงเนี้ยมันต้องเป็นเวลเลอร์เท่านั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวลเลอร์เขาต้อง chain ตรงนี้ใช่เพราะงั้นไอใบบนมือเนี่ยไม่มีความหมายแล้วทีนี้เรา run ยาวๆชี้ทิ้งไปเลย แล้วก็สเตล่าครับสเปรย์ออกเป็นซีวี อาทีนี้เราเอาคืนบ้างครับตรงนี้ไม่มีอะไรขัดขวางเราได้ต่อไปแล้วเรา run ยาวๆเลย ซีโคครับเป็นริเซล่า เอฟเฟกเลยทิ้งมือครับแล้วก็ search หนึ่งใบเป็นเทล แล้วก็กับดักครับเอามาเซตแล้วก็สเตล่าเห็นการ์ดถูกส่งลงหลุมใช่พวกเวทกับดักเนี่ยเอาสเปรย์ขึ้นมาได้ รีโซครับสเปรย์ แล้วก็กระดักมาเซต แล้วก็ใช้เป็นเทลครับ search เป็นเอลเซเต้ ซีโคต่อครับเป็นเดเบล แล้วก็เดเบลครับ เก็บเวทหนึ่งใบขึ้นมือเก็บเป็นเทลนี่แหละเพราะเดี๋ยวเรา ใช้เป็นเอลเซเต้ครับทิ้งปุ๊บจะมาเซตต่อใช้ตาหน้าต่อได้ ไปเลยทิ้งเวทหนึ่งใบครับสเปรย์ สเปรย์เสร็จปุ๊บ search เป็นลูเซียครับ แล้วก็เทลนะโดนทิ้งก็เอามาเซตต่อได้ ลูเซียครับสเปรย์แล้วก็ซิโค ออกเป็นมัตติมัสครับ อาทิฝั่งฝันที่เขาไปไม่ถึงครับทีนี้เราเอาคืนบ้างนะเต็มข้อเลย ซิวี่ครับเอาลิเซล่าครับกับเข้า deck นะสเปรย์ขึ้นมา ทีนี้เราก็จะขึ้นเป็นเอาเบียดบ้างครับแล้วเดี๋ยวเล่นเป็นดากันนะเท่ๆแต่ปัญหาของมือเนี่ยครับคือเราใช้ของเพลินประมาณนึงเพราะว่ามือมันมี hand trap ด้วยแหละและของมันใช้ไปเยอะนะทำให้ดากันเรามันค่อนข้างปัญญาอ่อนนะเพราะว่าดากันมันจะ negate ไม่ได้ครับเพราะมันต้องทิ้งมือแต่ว่ายืนการเล็งการทำลายก็ใช้ได้ครับส่วน negate อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาจากบารอนน่าจะพอได้อยู่ไม่น่ามีปัญหาอะไรละมั้ง อ่ะเรียบร้อย ก็อย่างว่านะพอเขาจะ run บ้างเราอยู่ดูจนจบใช่ไหมพอเราจะได้ลงดาการบ้างครับไม่เคยได้ลงเลยนะแปลกประหลาดสุดๆก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น list deck ที่ น่าจะเป็น list deck ที่เป็น final ของ White Forest ตอนนี้ครับเพราะว่า deck เนี่ยผสมเซนจูเรียครับเก่งที่สุดที่เป็นไปได้ตอนนี้แล้ว แล้วก็โหน่าเกลียดมากนะมีคู่นี้ด้วย main deck ครับไปแรกเป็นเวเลอร์นะครับแม็กซี่สเตล่าเอลเซเต้แล้วก็เป็นอุลาร่าครับ พามิล่าทูเดียซิลวี่ลูเซียเซไอตัวกากอยนะ พัดเก่าครับเทลส์แล้วก็ฟิล3ครับ ชินิวชิดาบดอบเลต โอ๊ต เวกัพอิมเปอร์ฟาแลงกับดัก2ใบนะเวอร์สุดๆแล้วก็เป็นสกิลเดนกับซิโคโซนะครับอันนี้ทีเนี้ยจะน่าสงสัยมากๆครับเพราะว่ามือสุดท้ายที่เขาถืออยู่มันคือใครนะเพราะจริงๆอ่ะถ้าเกิดเขาแบบเล่นโอ๊ตไปอะไรเงี้ย มันก็จะได้บอร์ดแบบดีกว่านี้แน่ๆนะเพราะว่า hand trap เราเอาไม่อยู่แล้วถ้าเกิดเป็นเซนจูเรียนอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็ไม่มีเหตุผลอื่นครับนอกจากเขาจะอยากเล่นดาการจนแบบยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเล่นนะก็อย่างว่านะของมาใหม่ครับใครๆก็อยากเล่นเอ็กต้าครับก็เป็นดากันนะแล้วก็เป็นอัลเบียครับแล้วก็โตซิโคนู่นนี่นั่น โอ้มีหมอนี่ด้วยมายังไงก็ไม่รู้นะ คอสมิเบเซอร์ครับคอสคิมสันดากอนแล้วก็เป็นเลกาเทียตัวหุ่นยนต์นะแล้วก็คู่นี้ ตัวลิงก์ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck White Forest วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ